ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ปามลงเหมือน base makeup มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนคิ้ว ซึ่งคิ้วก็คือไม่เท่ากันอีกแล้วนะคะ ปัดแก้ม contour อะไรมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ทุกคนเห็นรูปปกแล้วว่าจะมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ meilinda นั่นเองนะคะ ซึ่งเราฮอกันไปแล้วทุกคนเห็นแล้วนะคะ ก็คือเขาส่งมาให้นั่นเองนะคะ meilinda น่ารักมาก ส่งมาให้ตลอดเลยนะคะนี่นะคะ นั่นก็คือเจ้า Pop Eye Stick นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ มีด้วยกันคือทั้ง glitter แล้วก็ตัว matte นะคะ ซึ่งเราได้ create look นี้ไปนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันก็สวยดีเหมือนกันอะไรเงี้ย วันนี้เราก็เลยจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ง่ายมากเดี๋ยวขึ้นสีสวอตให้ดูนะคะ อยากจะบอกว่าสีสวยมาก เขามี shimmer ด้วยกัน6สีนะคะ แล้วก็เนื้อ matte อีก 4 สีนะคะ ซึ่งสีแบบไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะ แบบสีค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วก็สีแบบเป็นความแบบใช้งานได้จริงจริงจริงจะ everyday look ก็ได้ จะ party look ก็ดีนะคะ วันนี้เราจะเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือเขาส่งมาให้ทุกสี ซึ่งดีงามมากๆนะคะ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่สีแรกนะคะ เป็นเนื้อ matte ก่อนเดี๋ยวหาก่อน เริ่มเป็นเนื้อ matte ก่อนนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็น matte นี้เขาจะมีชื่อบอกอยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อสีแล้วก็เบอร์บอกนะ เห็นกันปะนี่นะคะ อันนี้คือเบอร์2นะคะ ปั๊มก็จะลงไปที่ตาได้เลยนะคะ ลงแบบ หรือถ้าใครผิวเข้มกว่าปาล์มใช้สีเข้มเลยก็ได้นะ แต่ว่าปาล์มเป็นคนผิวประมาณขาวเหลือง NC 20 NC 18 อะไรเงี้ยนะคะ ก็ลงเป็นเบสไปก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้เกลี่ยง่ายแต่ต้องรีบเกลี่ยนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาแห้งแล้วเขาจะไม่ไปไหนเลย เขาจะอยู่ตรงนี้ เขาจะแบบมึงจะมาแย่งที่กูไม่ได้ สีมันก็จะออกโทนแบบมีความน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ แล้วมันใช้สีเนี้ยนะคะ ในการ shading ดั้งมาด้วย นี่ และรีบเกลี่ยนะ คนรีบเกลี่ยนะคะ จะลงก่อนลงแป้งก็ได้ แต่นี้ปั๊มลงแป้งไปเป็นแป้งแบบโปร่งแสงนะคะ มันก็เลยจะแบบไม่ได้แน่นเหมือนพวกแป้งผสมรองพื้นอะไรก็ต้องรีบเกลี่ยอยู่ดีนะเธอ เราก็ได้ดั้งมาแล้ว ซึ่งใช้ตัวนี้เป็นเนื้อครีมได้เลย คือแบบเห็นปะ มีความดั้งโด่งขึ้นมาอะ ตัวของปอกเขาเราก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะว่าสีมันแบบแตกต่างกันเลย ก็คือใช้งานจากปอกได้เลยนะ เอาจริงๆอันนี้ก็จะเป็นความแบบเข้มเลยนะคะ ซึ่งก็จะมาลงปลายปลายหางตานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือใช้นิ้วเกลี่ยได้เลย หรือจะใช้แปรงก็ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าพวกที่เป็น stick เป็นเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ย ใช้นิ้วเกลี่ยจะดีกว่า เพราะว่ามือเรามันมีความอุ่นความร้อนนะคะ ถ้าไปใช้แปรงบางทีอาจจะเกลี่ยไม่ไปได้ เนี่ยเห็นปะติดทนแล้วอะ <laughs> จะพยายามเกลี่ยสีอื่นแต่ว่าติดทนซะแล้วนะคะ ต่อมาเราใช้เป็น glitter เลยนะคะ อันนี้เป็น Pop Eye Stick Glitter เบอร์ 06 Sunny Side นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นความแบบสีส้มหน่อยนะคะ สีส้มที่แบบสวยนะ เป็นสีแบบสวยมากอ่ะมันจะลงนี่เลย เนี่ย ลงตั้งแต่หัวตาไปถึงกลางตานะคะ ลงทับที่เราลงไว้เมื่อกี้ได้เลยนะคะ ดูสีสวยมากแกดูดิเห็นปะเป็นความ glitter วิ้งที่กำลังดีไม่ใหญ่จนเกินไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวบัมจะใช้สีเบอร์ 01 นะคะ Creamy Caramel ที่เป็นเนื้อ matte นะคะ ลงที่ใต้ตานะคะ ลงตั้งแต่ปลายหางตาถึงหัวตาได้เลยนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็นสีแบบ สีแทนๆ อมชมพูหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็จะใช้เบอร์ 02 นะคะ ที่เป็น glitter สี glow นั่นเองนะคะ ลงที่โคนขนตาล่างนะจ๊ะ นี่ลงทำเป็นเหมือน dolly eye นะคะ แล้วก็จะใช้เบอร์ 01 ที่จะเป็นความอมชมพูหน่อยนะคะ ลงที่หัวตาของเรานั่นเอง และตรงนี้ด้วยนะคะ โหนกคิ้ว ช่วงโหนกคิ้วก็เอาแปรงมาเกลี่ยๆหน่อยนะคะ เพราะว่านิ้วมือเราเข้าไม่ได้เนาะ มันก็จะได้ความแบบคิ้วมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความแบบโก่งขึ้น มีความป๊อปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวปาล์มจะมาขอใช้เป็น Magic Nation นะคะ เป็นน้องอายแชโดว์นะ ที่จะมาเหมือนแบบทับลงไปที่ Pop Eye Stick เพื่อให้มันมีความติดทนมากขึ้น ก็ใช้เป็นสีส้มๆอันนี้นะคะ เบาๆ อันนี้เป็นปัดแก้มนะ แล้วก็มาลงช่วงคัดเบ้านะคะ ทุกคนปามจะขอพากย์เสียงไปนะคะ เนื่องจากว่าคลิปที่ปามอัดเนี่ยเสียงไมค์มันดันไม่ติดยังไง ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ปามก็ create look ได้ประมาณนี้นะคะปามก็ไปติดขนตาปลอมกรีดอายไลเนอร์อะไรมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปามจะเพิ่ม add ความสีน้ำตาลของสีฝุ่นลงไปที่ปลายหางตา เพื่อให้มันเป็นบล็อกตานิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า meilinda เนี่ยเขาไม่มี อายแชโดว์ stick ที่มันแบบเข้มขนาดแบบมาทำบล็อกตาได้นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้ติดทนมากนะ ปากบอกว่าติดทนมากนะคะ ติดทนจริงๆนะคะ กันน้ำกันเหงื่อมากๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าจะ blend เนี่ยก็คือแนะนำให้พอลงปุ๊บให้ blend เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบ blend มันจะติดที่ผิวหนัง และจะไม่ไปไหนเลยทุกคนดูเห็นปะเนี่ยตามภาพเลยตามคลิปเลยว่าถูแล้วไม่ไป ขนาดว่าเอาไปล้างน้ำแล้วก็เอามือเนี่ยแบบว่าถูถูถูยังไม่ไปเลย ต้องใช้ cleansing นะคะ คือแบบต้องใช้ cleansing เลย จะเป็น cleansing water cleansing น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็จะราคา 189 บาทเท่านั้น ซึ่งปารู้สึกว่ามันคุ้มมาก เพราะว่า 1 แท่งอ่ะ คุณใช้ได้ระยะยาวนานมากๆเลย ไม่มีใครหรอกที่จะใช้ eye stick ที่มันขนาดเนี้ย ขนาดไซส์จริงขนาดเนี้ยได้หมดนะคะยังไงปามก็แนะนำทุกสีเลยดีกว่านะคะ ทุกสีเลยจริงๆ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้ยังไงต้องขออภัยด้วยที่ตรงนี้เนี่ยมันแบบว่าเสียงไม่มีแล้วต้องปามต้องมาพากย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปามด้วยตามปามในโซเชียลมีเดียได้อื่นๆค่ะรีวิวจ้าปามเร็ก Twitter หรือ IG @Pamalee8ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะอ่ะอีกสีหนึ่งอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยปามบอกให้รีบเกลี่ยไปแล้วนะ